ทองหนึ่งบาทเดียว เออ พอใจพอใจวันนี้ได้หนึ่งบาทแล้วนะ ก็ <coughs> เห็นนั้นได้อยู่เรื่อยๆ ได้ติดได้ต่อมา <coughs> เอเวลานี้ทองคำที่ได้ หลังจากมอบแล้วดูมันเจ็ดสิบกว่ากิโลมั้งเหรอ เจ็ดสิบกว่ากิโล ทองคำประเภทน้ำไหลซึม อยู่ว่าเจ็ดสิบกว่ากิโลแล้วนะ นี่ถ้า ถ้าเราไม่ประกาศให้พี่น้องหลายทราบก็ แม้กิโลเดียวก็ไม่มีนี่ตั้งเจ็ดสิบกว่ากิโลแล้วนะอย่างนั้นแล้ว มันจะค่อยขึ้นของมันเรื่อยๆถ้าเราเป็นห่วงคลังหลวงมาก
หลวงตาเจ้าคะหลังหลังจากมอบแล้วได้เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดกิโลสี่สิบหกบาทเก้าสิบแปดสตางค์เจ้าค่ะ
หืม นั่นเจ็ดสิบเอ็ดกิโล
ค่ะสี่สิบหกบาทเก้าสิบแปด
นั่นนะได้เจ็ดสิบเอ็ดกิโล เจ็ดสิบเอ็ดกิโลสี่สิบหกบาทนี่ไม่ใช่เล่น ที่ได้หลังจากมอบแล้วเจ็ดสิบเอ็ดกิโล ไอ้ที่นั่นมันสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัน ไอ้ที่มอบเรียบร้อยแล้วนั้น สิบเอ็ดตัน สามสิบเจ็ดกิโลครึ่ง อันนี้เอาสามสิบเจ็ดกิโลครึ่ง มาบวกกับเจ็ดสิบเอ็ดกิโลนี่จะเป็นเท่าไหร่มันจะไม่ถึงร้อยแล้วเหรอ
ร้อย
เหรอ เหรอ ถึงร้อยยัง เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ด โอ้ไอ้ สามสิบเจ็ดกิโลครึ่งกับ
ร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยแปดกิโลครึ่งเจ้าค่ะ
หนึ่งร้อยอะไร
หนึ่งร้อยแปดกิโลครึ่ง
นั่นเห็นไหมล่ะ ได้สิบเอ็ดตันกับหนึ่งร้อยแปดกิโลครึ่งแล้วนี่ขึ้น ได้เยอะแล้ว
หลวงตาเจ้าค่ะ มามาจากกรุงเทพเจ้าค่ะถวายทองหนึ่งบาทกับเงินห้าพันเจ้าค่ะ
เออเออ
บอกเขาไม่เคยมา
อยู่กรุงเทพจะไม่เคยมา
ยังไม่เคยมาเพิ่งมาวันแรก
เออก็ดีแล้วนี่ ได้ทองมา ถวายด้วยเออ
ได้เงินอีกห้าพันเจ้าค่ะ
เออ ทองนี่เท่าไหร่กันทอง หนึ่งบาท
เจ้าค่ะ
เออนั่น <coughs> ได้ได้สามบาทแล้วนะ แต่เช้ามันได้สามบาทแล้วนั่น ได้ไปทุกวันทุกวัน อันใดเล็กกันน้อย
ครับมีปัญหาธรรมะครับ
ฮะ
มีปัญหาธรรมะจากเว็บไซต์ครับ
อ๋ออ๋ออยากเน็บไส้เหรอเอาเอาว่ามาปัญหาทำอะไร <coughs> เอาว่าไป
ครับ คนคนแรกนะครับ
ฮะ
คนคนที่หนึ่งครับ ลูกพยายามสังเกตและมีสติรู้ดูที่จิตเสมอในชีวิต
ฟังฟัง อ่านอีกทีหนึ่ง
ลูกพยายามสังเกตดูและมีสติ ดูที่จิตอยู่เสมอในชีวิตประจำวัน ขณะนี้มีข้อสงสัยว่าขณะที่เกิดอาการของจิตขึ้นที่จิตยังไม่ทันได้คิดอะไร หรือ รู้ได้ว่าอันนี้คืออารมณ์หรือกิเลสตัวไหน แต่เป็นเพียงสภาวะหนึ่งเกิดขึ้น มีสองอย่างที่ลูกพิจารณาคือ หนึ่ง ตั้งสติรู้ที่ฐานของจิตที่เกิดของอารมณ์ หรือของทุกอาการของจิตที่ส่งออกมา แต่ต้องมีความเพียรมาก เพราะเมื่อเผลอขยับตัวออกส่งออกมา อารมณ์ที่เรา ติดข้องอยู่นี้จะมา รอให้เราหลงไปเสมอ ลูกจึงสังเกตว่าวิธีนี้ไม่สามารถตัดอารมณ์ได้ ขาดแท้จริง เป็นแต่เพียงหลบไปที่ฐานของจิตภายใน ว่างอยู่เท่านั้น ข้อสอง ลูกจะพิจารณาไปที่อารมณ์ที่อยู่นอกฐานของจิตที่กลางอก ตั้งสติดูเฉยๆ อารมณ์นั้นจะแสดงตัวตั้งแต่เกิดขึ้นมา แรงขึ้นจนถึงที่สุดของอารมณ์ เปลี่ยนแปลงระดับความรุนแรงจนกระทั่ง ดับได้หมด แล้วขึ้นมาใหม่อีก แต่ กำลัง เขาจะน้อยลง ลูกต้องยอมถอยออกไปสู่ที่อารมณ์นี้ประมาณ สองสาม ครั้ง จนจิตลงว่าเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเช่นนี้ แล้วจิตก็ว่างผ่องใสเอง ไม่มีอารมณ์เดิมนั้นมารบกวนอีก แต่ใจไม่ค่อยชอบออกไปดูอารมณ์ภายนอกเท่าไหร่ ส่วนมากมักจะพยายามตั้งสติที่ฐานของจิตอยู่ภายในมากกว่า กราบเรียนถามหลวงตาชี้แนวทางปฏิบัติ เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ด้วยเจ้าค่ะ
<coughs> เวลาอ่านนี่เราเองก็ฟัง หูเราก็ไม่ดีนะไม่ค่อยชัดซะด้วย มันจึงจังเหมือนกับมีล่ามอยู่ที มาแปลเราไปทีแปลภาษาเดียวกันเนี่ย <laughs> หูไม่ดี นี่นี่เขาหมายความว่าไงเอาว่ามาที
ครับเขาเราถามข้อหนึ่งนะครับ
เออ
ก็บอกสติรู้ที่ฐานของจิตที่เกิดของอารมณ์ แล้วก็ทุกอาการของจิตที่ส่งออกต้องมีความเพียรมาก ถ้าเผลอขยับตัว ส่งออกมาอารมณ์ที่ติดข้องอยู่นี้ก็ เราจะไปหลงมัน เอ่อเขาสังเกตว่าวิธีนี้ไม่สามารถจะดัดตัดอารมณ์ให้ขาด ได้อย่างแท้จริงเป็นแต่เพียงหลบไปที่ฐานของจิตภายใน อันนี้เพียงแต่บอกเล่าเฉยๆครับ
อ่า
ส่วนข้อสองนี้ ก็พิจารณาไปที่อารมณ์ที่ออกนอกฐานจิตที่กลางอก ตั้งสติ พิจารณา อารมณ์ที่อยู่นอกฐานของจิตที่ส่งออก ตั้งสติดูเฉยๆ ที่อารมณ์นั้น ก็จะแสดงตัวตั้งแต่เกิดมาแรงขึ้นจนที่สุดของอารมณ์เปลี่ยนแปลง ระดับความรุนแรงจนกระทั่งดับได้หมด คือดับไปครับ แล้วก็ ขึ้นมาใหม่ก็มีแต่กำลังที่เขาจะน้อยลง เขาก็ยอมรับถอยออกไปอยู่ที่อารมณ์นี้ประมาณ สองสาม ครั้ง จนจิตลงว่าเกิดขึ้นแล้วก็ดับ จิตก็ว่างผ่องใสเองไม่มีอารมณ์เดิมนั้นมารบกวนอีก แต่ใจก็ไม่ค่อยชอบ ที่จะออกไปดูอารมณ์ภายนอกเท่าไหร่ ส่วนมากมักจะพยายามตั้งสติที่ฐานของจิตอยู่ภายในมากกว่า กราบเรียนหลวงตาครับ
อืม มันก็จุดทำสุดท้ายนี่แหละ เน้นหนักเน้นหนักสติ สตินี่จะจะได้ความละเอียดละออถ้าสติตั้งออกไปเรื่องราวทั้งหลายสติมันสำคัญนะ อันนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะอธิบายต่อ
ครับ
ฟัง ลักษณะยังไม่ค่อยปักนะ ลักษณะอะไรที่เราก็เลยพูดยากไม่อยากพูดละเนาะไม่ใช่หรืออะไรอีก
คน คนที่สองครับ คนที่สองครับ <coughs> คนที่สองถามว่า วิญญาณของพ่อเลี้ยงของแฟน
ฮะ
วิญญาณของพ่อเลี้ยงของแฟนผมตามอาฆาต มาทำร้ายจิตของแฟนผมให้มีเป็นอัน ไม่มีอัน เป็นอันกินอันนอน หลับตาปุ๊บก็มาทำร้าย
ฮะ
หลับพอหลับตาปุ๊บก็มาทำร้าย นอนร้องอยู่ตลอดเวลา แฟนผม ซึ่งเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วก็อาการแย่ลงเรื่อยๆ ผมจึงแนะนำให้แฟนผมปฏิบัติธรรมซึ่งจริงๆแล้วแฟนผมก็นั่งสมาธิได้นานอยู่แล้วครับ แต่คราวนี้ผมแนะนำให้ตั้งใจทำเป็นพิเศษ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เริ่มถูก
น่ะ บ้า อืม
หลังจากที่เริ่มถูกวิญญาณ อาฆาต พอแฟนผมเริ่มนั่ง นั่งจิตรวมลงปุ๊บ เลือดก็ทะลักออกมาทางจมูกและปากทุกครั้ง ทำให้ไม่สามารถจะนั่งต่อไปได้ ผมจึงพยายามเรียน ผมจึงกราบเรียนหลวงตาว่าต้องทำอย่างไร แฟนผมจึงจะจะสามารถภาวนาได้ ให้นานเหมือนเดิม เวลาเลือดทะลักแล้วควรฝืนนั่งต่อไปหรือไม่ มีวิธีแก้ไขอย่างไร ให้การภาวนาเป็นไปอย่างดีที่สุดครับ โรคภัยที่แฟนผมเป็นอยู่นั้นหมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่เกินห้าเดือน แต่ผมก็อยากให้แฟนผมมีสติอยู่กับการภาวนาจนถึงวินาทีสุดท้ายครับ
เฮ้ยเราไม่อยากอธิบายก็งั้นฟังนะ มันเป็นเรื่องธรรมดา สเปะสปะไป ไม่ทราบจะเอามาพูดว่าไง
มีคนหนึ่งครับคนที่สามครับ
อ๋อว่าชื่อ
คนที่สามหนูบริกรรมพุทโธจนลมหายใจละเอียดลงไปจนจับไม่ได้เลยว่ามีลมหายใจอยู่บางวันก็นิ่งเงียบ บางวันก็มีแต่ภาพจางๆผ่านเข้ามาบ้างแต่คิดว่าไม่ต้องไปสนใจเพราะเป็นของไม่จริง หรือเราคิดไปเอง บางวันก็นิ่งๆเหมือนจะดีแล้ว ตัวกลับรู้สึก อึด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 เหมือนมีลม อยู่เต็มปอดเต็มกระบังลม จนจะแตกซึ่งบางครั้งลมหายใจที่นิ่งไปแล้ว ก็ดันกลับมาเฮือกเฮือกใหม่อีก จิตก็ถอนออกมาหมดเลยค่ะ ก็ต้องมาเริ่มใหม่อีกบางทีก็กัดฟันทนว่าให้ปอดมันแตกไปเลยทนอยู่นานหูก็อื้อก็ได้ยินเสียงที่ประจรเต้นอยู่ที่หู ดังๆ พอมีอาการอย่างนี้มากๆจิตก็ถอนออกมาเองหายใจเฮือกๆอีก พอนึกได้ว่ามีอินเทอร์เน็ตของหลวงตาจึงได้กราบเรียนถามหลวงตาเกี่ยวกับเรื่องปัญหานี้หมู่นี้มักจะเศร้าสลดกับสิ่งต่างๆพอเขารู้ว่ามีอินเทอร์เน็ตของหลวงตาเขาเลยถามมาครับ
ฮะ
หมู่นี้มักจะเศร้าสลดกับสิ่งต่างๆได้ง่ายเห็นอะไร ก็น้อมเอามาเป็นเศร้าสลดไปหมด และถ้าวันไหนจิตนิ่งดี ก็น้อมมาเป็นธรรมไปหมด หนูอยากถามหลวงตาว่าหนูควรจะปฏิบัติอย่างไรให้จิตคืบหน้ามากกว่านี้เจ้าค่ะ
เบื้องต้นเขาพูดเรื่องอานาปานสติเหรอ ฮะ
ก็ ก็นะฮะก็
กำหนดลมหายใจก็ออกแต่แม้เบื้องต้นน่ะเขาพูด
ครับครับใช่ครับ
อืมก็น่าฟังอยู่ พอขึ้นไปก็เฉลยสลายไปเยอะเลยอธิบายยาก คือไม่อยากอธิบายไม่ได้เรื่องได้ราวเลยนะ นี่แรงว่าจิตยังไม่ได้หลักได้เกณฑ์เลย บอกแล้วว่าปักสติลง กับจิตนั้นให้ดีว่า สติมั่นคงแล้วเรื่องเรามันจะค่อยเป็นของมันจะจะค่อยแจ่มแจ้งไปเองขอให้มีสติเถอะเนี่ยสำคัญจุดนี้นะ แต่นี่มันสติมันก็เลื่อนลอยอยู่มันไม่ได้เรื่องอะไร เรื่องทั้งหลายจะไม่เลื่อนลอยได้ยังไงก็สติเป็นตัวการสำคัญพาเลื่อนลอยนี่ เราเคยพูดแล้วนี่ เอาจนอกจะแตกมันนะ มันดันกันนี่ทำมาแล้วนี่นะประจักษ์กับหัวใจจนไม่ลืมสดๆร้อนๆอยู่ตลอดเวลา ที่จิตมันจับหลักไม่ได้นะ เจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อม จึงมาพิสูจน์พิจิตพิจารณา คงขาดคำบริกรรม และสติจะไม่ดีนั่น ทีนี้เมื่อขาดอย่างนั้นแล้วจะทำไมขาดคำบริกรรมเอาคำบริกรรม เอาสติให้ดีนั่นทีนี้จับเข้าไปมัดเข้าไปทั้งสอง ลงใจแล้วล่ะเอาละที่นี้เอาแบบนี้ละ คำบริกรรมกับสติติดกับ นั่นแหละคำบริกรรมเราตามนิสัยเราชอบพุทโธ พุทโธเลยติดตลอด ไม่มีเรื่องโลกอะไรเข้ามายุ่งมีแต่พุทโธกับสติติดอยู่เท่านั้นโลกเหมือนไม่มี นั่นมาปัดปัดอย่างนั้นนะ ตั้งสติตั้งขนาดนั้นนะฟังที่นะ ที่นี่ความคิดปรุงนี่นะเนี่ยตัวกิเลส มันรุนแรง คืออวิชชาปัจจยาสังขารามันหนุนออกมา มันออกไม่ได้สติกับคำบริกรรมบังคับไว้ไม่ให้มันออกเลยปล่อยมันโธ่จนอกจะแตกนะ ไม่ลืม ไม่ยอมเผลอเลยนี่เอาเป็นไงมันแตกให้แตก เอาตายก็ตายแต่จะไม่ให้เผลอเอาเอานั่นแหละนะว่าซาดกันเลย ไม่ยอมให้เผลอเลยขณะเดียวไม่ให้มีนั่น นี่เรียกว่าจริงจัง เวลามันหนุนขึ้นมานี่หนุนขึ้นมานี่มันจะให้เผลอจนได้นะไม่ยอมเผลอ ซาดกันอย่างนั้นนะ โอ้วันแรกนี่เป็นวันที่หนักมากที่สุดทีเดียว ก็ไม่เผลอเลยนี่จะว่าไงเผลอไม่ได้ว่างั้นนะ เป็นกับตายกันมันเห็นกันอยู่นี่แหละกับสตินี่แหละว่า วันแรกหนักมากที่สุดต่อมาค่อยเบาแน่ มันก็ค่อยเบามันออกไม่ได้แล้วก็เบาลงทั้งนี้ตีทับไว้เสมอช่องมันจะออกนี่ปิดไว้เลย คำบริกรรมใส่ปั๊บสติติดเข้าไปอีกตีเข้าไปเลย แล้วนี่มันไอ้ความดันนั้นมันก็ค่อยเบาลงเบาลง แล้วนี่สติกับคำบริกรรมกับจิตนี่มันก็แน่นเข้าแน่นเข้าที่ท่านั้นก็ยิ่งเบาลงที่นี่นั่น เบาลงเบาลง แต่คำที่ว่าต่อจากนั้นมีพังพังเผลอบ้างเป็นธรรมดา นั่นก็คือเราไม่เข้มงวดกวดขันเพราะหลักใหญ่ดีแล้วความหมายว่างั้นนะ ต่อไปนั้นก็มีลักษณะเผลอเผลอมันก็เผลอแบบเผลอยับเท่านั้นแหละนะไม่ได้เผลอมากนะ แต่ก่อนไม่เผลอเลยนั่น เบื้องต้นไม่ให้เผลอเลยจริงๆ แล้วก็ได้เนี่ยได้หลักอย่างนี้แหละจึงได้เอามาพูดให้ฟัง ถึงขั้นมันเจริญไปถึงที่นี้แล้วอยู่ได้เพียงสองคืน เราดันไปสิบสี่สิบห้าวันแทบเป็นแทบตายไปอยู่นั่นได้สองคืนนะ ลงแล้วลงนี่ผึ่งเลยแล้วห้ามไม่อยู่ เอาอีกอยู่งั้น จึงได้เอาคำบริกรรมนี้เข้าไป ติดปั๊บแล้วก็สติจับเข้าไปอีกมันจึงได้ความนั่นได้ความแล้วพอเขาถึงนี่แล้วมันมันจะมันจะเสื่อมเอาเสื่อมไปเคยเสื่อมมาตั้งแต่แล้วอกจะแตกแล้ว ไม่สวไม่ห่วงทั้งเสื่อมทั้งเจริญไม่ห่วง จะเอาอยู่แต่คำว่าคำบริกรรมกับสตินี่จะไม่ให้เผลอเท่านั้นเอาเท่านี้นอกนั้นเสื่อมเจริญช่าง ไม่สนใจปล่อยเลย พอถึงขั้นมันเจริญขึ้นไปแล้วมันจะเสื่อมเอาเสื่อมนั่นบอกเลยเปิดทางให้เลยแต่สติ กับคำบริกรรมนี้ไม่ยอมพรากจากกันเอาเสื่อมไปไหนเสื่อมเจริญไปไหนก็เจริญ พอไปถึงนั้นแล้วเอามันจะมัน มันจะมันจะขึ้นจะลงคอยดูที่นี่นะเดี๋ยวว่าคอยดูก็ด้วยสตินั่นแหละ ซัดตรงนั้นที่นี่ไม่ไม่เสื่อมนะ นั่น พอถึงนั้นแล้วเอาเสื่อมไป แต่คำบริกรรมไม่ไม่มีคำว่าเสื่อม ซัดกันนี่มันก็ขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งมันมันเลยที่ว่านี้แล้วไปของมันไปแล้วนะโอ้นี่ไม่เสื่อมที่นี่ไม่เสื่อม ยิ่งจับติดเข้าไปเรื่อยเรื่อย จึงมารู้เจ้าของได้โอ้ที่จิตของเราเจริญแล้วเสื่อมเจริญเพราะสติไม่ดีคำบริกรรม ไม่มีจอกับจิตเผลอได้นั่น เมื่อเวลาคำบริกรรมติดเข้าไปสติติดเข้าไปแล้วไม่เผลอ ไม่เผลอก็จับติดจับติดเรื่อยเลยขึ้นได้เลยนั่น นี่ก็เป็นเป็นกฎเกณฑ์หรือเป็นคติธรรมอันสำคัญหนึ่งที่จะ ผู้ปฏิบัติจะได้เอานำเอาไปยึดไปปฏิบัตินะ ทำมาแล้วเพราะงั้นการสอนจึงว่าบอกว่าสอนไม่ผิดยังบอกแล้วทดสอบมาทุกอย่างแล้ว แน่ทั้งเหตุ จนได้ผลเป็นที่พอใจพอใจโดยลำดับลำดับหนึ่ง นี่การสอนก็จะเอา สงสัยมาจากที่ไหนอืมจะมาจากเหตุจากผลที่ตัวเองทำเองรู้เองเห็นเอง มันก็เป็นอย่างนั้นก็จับเอาที่ผู้พิจารณาก็พูดเท่านั้นแล้ว ไม่พูดอะไรมากมายนัก มันของเล่นเมื่อไหร่กิเลสนี่โธ่ แหลมคมมากๆทีเดียว ถึงอกจะแตกแล้วเราไม่ได้ลืมนะเอาแตกก็แตกนู่นน่ะสละขนาดอก เอาอกจะแตกเอาแตกเผลอนี่ไม่ให้มี ซัดกันขนาดนั้นไม่เผลอ สุดท้ายอกก็ไม่แตกนะ อืม ความดันทั้งหลายค่อยแตกไปจางไปจางไป เบาลงเบาลงจากนั้นก็ตั้งได้พุ่งเลยที่นี่นั่น ด้วยอำนาจของสติจึงได้สอนเรื่องสติสำคัญมาก ไม่มีอะไรเกินสติเท่าที่เราได้ดำเนินมานี้สติเป็นสำคัญกิเลสหนาแน่ขนาดไหนก็ตามขนาดที่ว่าอกจะแตกเอาแตก สตินี่เผลอไม่ได้นั่นมันก็มันก็ออกไม่ได้นะ สู้สติไม่ได้ มันจะหนาแน่นขนาดไหนสู้สติไม่ได้วะ ขอให้สติดีเถอะนะอืม เอาเอาไว้อยู่ ผ่านไปไม่ได้ละ นี่แหละที่ตั้งที่แรกตั้งฐานที่แรก ได้ฐานจากสตินี่แหละ จากนั้นก็คืบหน้าเข้าไปไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย แต่มันมันไม่เป็นพักที่ให้สะดุดแรงอย่าง ที่ว่าเราตั้งสติที่แรกนี่เอาจนอกจะแตกมันก็สะดุดแรงอะสิลืมได้ยังไง ทุนที่ดีเวลามันมันไปถึงขั้นสติปัญญาเป็นอัตโนมัติเป็นตัวของตัวเรียบร้อยแล้วนั่น มันไม่ได้เผลอนะที่นี่ ตั้งตั้งไม่ตั้งมันก็ไม่เผลอจะให้ว่าไงนั่น เนี่ยถึงขั้นมันไม่เผลอไม่ต้องตั้งสติไม่ให้เผลอไม่ต้องตั้งมันเป็นอยู่แล้วนั่น ถึงขั้นนั้นแล้วเป็น สติปัญญานี่หมุนตลอดตลอดทั้งวันทั้งคืนตื่นขึ้นมาปั๊บจนกระทั่งหลับไม่ จับไม่ได้เลยว่าเผลอตรงไหนไม่มีมันติดกันของมันอยู่นั่นเป็นอัตโนมัตินั่น อย่างนั้นมันก็เป็น แล้วได้มาพูดให้ฟังนี่นะ ตื่นขึ้นมามันเป็นแล้วนั่น พอตื่นนอนขึ้นมา มันจับแล้วงานของมันไม่ถอย ไม่ปล่อยตลอดเวลา เวลากลางคืนจะนอนมันนอนไม่ได้ มันหมุนของมันไม่ถอย จะหลับก็หลับไม่ได้ <coughs> มันทำงานไม่ถอย จนจะเป็นจะตาย ตลอดรุ่งบางคืนนอนไม่ได้เลย นี่เรียกว่าสติปัญญาอัตโนมัติ ทำงาน เลยกลายเป็นเรื่องผาดโผนไป อย่างนั้นมันก็เชื่อมก็ไปหามหาสติมหาปัญญา อันนั้นละเอียดสุดยอดแล้วนั่น นี่เหล่านี้ไม่มีเผลอทั้งนั้นนั่นถึงขั้นไม่เผลอทำยังไงก็ไม่เผลอแน่ มันก็เห็นชัดๆอยู่งั้น เวลามันจะเผลอ นี่ไม่ได้นะเผลอแน่ๆ ต้องเอาให้อกแตกอกแตกเอายอมต่อยปล่อยเลยเอาแตกก็แตกแต่สติไม่เผลอนั่น จับสติไว้ดี พอถึงขั้นสติมันตั้งตัวมันได้แล้วจนกลายเป็นอัตโนมัติสติปัญญาอัตโนมัติแล้วไม่เผลอ ทำไงก็ไม่เผลอติดแนบตลอดตลอดตลอด เชื่อมเป็นเดียวกันหมดเลยสติปัญญา สติกับปัญญาเลยเป็นอันเดียวกันเลยไปด้วยกัน ตลอดเลย มีมีแต่เรื่องของกิเลสเท่านั้นนะ ที่ได้มีเรื่องนั่นเรื่องนี้มีกิเลสเท่านั้น พอกิเลสขาดลงไปแล้วไม่เห็นมีเรื่องอะไรหมดเลย หมดโดยสิ้นเชิง ไม่มีเรื่องเลย อ๋อกิเลสเป็นอย่างนี้เองนั่น มีมากมีน้อยเป็นเสี้ยนเป็นหนาม อยู่นั่นล่ะปักอยู่นั่นล่ะ เอาออกซะหมดแล้วไม่มีหมด อย่างนี้จึงเห็นเรื่อง กองทุกข์เห็นเต็มหัวใจ เห็นความสุขเห็นบรมสุขก็เต็มหัวใจหายสงสัยนั่น ถ้ากิเลสยังมีอยู่ มีเสี้ยนมีหนามอยู่นั่นแหละ อย่างน้อยก็ผงเข้าตา ผงเข้าตาเป็นไงผงเข้าตา นั่นแหละกิเลสละเอียดเป็นผงเข้าตามันหาความสุขไม่ได้นะเอาออกหมดซะแล้วหมดไม่มี เอาละวันนี้พูดตรงนั้นละพูดมากแล้วมีอะไรอีกไหมไม่มีละ
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีครับ
เออไม่มีเอาละเอาอันนี้พูดเท่านั้นละ ทุกวันก็พูดเหนื่อยนี่นะทุกวันทุกวันไม่ได้มีแว่นที่จะไม่พูดพูดทุกวันเลยเหนื่อย เอาละเลิกละพี่ให้พรก่อนนะฮะ
ถวายปัจจัย
อะไร
ของลูกๆค่ะ
ยังไม่ได้พร
ขออุทิศให้เพื่อนเจ้าค่ะ
ฮะ
ขออุทิศส่วนกุศลให้เพื่อน รอสอสุวัฒนาพวง
เออเอา
บูชาธรรมเจ้าค่ะ
อืมไหน นั่นได้มาทวนนี่เออ บูชาธรรมทุกวันได้ทุกวัน ระยะนี้เราพักมั่งไม่ค่อยจะไปที่ไหน สงสารโรงพยาบาลก็สงสารสงสารแต่โรงพยาบาลเราก็เลยจะตายโอ้ไม่ไหวแล้วนี่วะ พอลงทุกวันวันเลยพักเดี๋ยวนี้ค่อยชั่วหน่อยไม่ค่อยไปนั่นแต่นี่
นี้เขาอยู่กรุงเทพเจ้าค่ะ
ฮะ
ที่เขาถวายทองบาทหนึ่งกับห้าพันพอดีลูกชายซื้อวิทยุให้
ฟัง
ฟังเทศหลวงตาได้หนึ่งเดือน
ก็พอดีมาเนี่ย
ใจก็เลยอยากมากราบหลวงตาเจ้าค่ะเลยมาถวายทองบาทหนึ่งกับห้าพันบาท
เออ มันฟังยังไงมันถึงอยากมากราบหลวงตาน่ะ
อยากมานะ
ฟังยังไงถึงอยากมา
ฟัง แหมฟังแล้วซาบซึ้งมากค่ะ
ซาบซึ้งมาก
ร้องไห้ทุกครั้งที่ฟังเลยค่ะ
ฮะ
ฟังฟังเทศหลวงตาซาบซึ้งมากแล้วฟังทุกครั้งจะร้องไห้ทุกครั้งเจ้าค่ะ
อ้าวพูดจริงๆก็แล้วก็บอกแล้วถอดออกจากหัวใจพูดแล้วจะให้ว่าไงอีก ใครเชื่อไม่เชื่อก็กรรมของสัตว์บอกเท่านั้นเราไม่มีปัญหาอะไรกับโลก เราสงเคราะห์โลกด้วยความเมตตาล้วนๆ เพราะฉะนั้นคำใดคำใดที่มาหาเรานี่มันตกออกหมดเลย มันไม่มีอะไรกับโลกจะทำอะไรให้มีมันก็ไม่มีบอกแล้ว ไม่งั้นจะว่ามันหมดเหลือ
กราบลาหลวงตาเลย
พูดอะไรอีก
ขอพรด้วยค่ะ
นี่ถอดออกมาสดๆร้อนๆยังบอกแล้ว ไม่ได้ไปหาคว้าที่ไหนยังมาเนี่ย คัมภีร์พระไตรปิฎกท่านถอดออกจากพระทัยพระพุทธเจ้านี่ไปออกไป ออกจากหัวใจพระสงฆ์พระสาวกอรหันต์เพ่นพระไตรปิฎกพระวินัยปิฎกสุตตปิฎกอภิธรรมปิฎกออกจากหัวใจพอทำเข้าถึงใจแล้วอยู่นี่หมดเลยนั่นจะไปหาคว้าที่ไหน ออกจากนี่ทั้งนั้นนะ ทำมันอยู่ทำอยู่ที่หัวใจนะ นี่การเทศออกมานี่เราไม่ได้สงสัยในธรรมทุกขั้นบอกแล้ว ใครจะฟังก็ฟังจริง ไม่อยากฟังกับมัวตั้งแต่มาเห่าว่อว่อมาเรา มาเห่าอะไรกับเราตั้งแต่ไอ้หยองมาเห่ามันก็ยังถูกไม่เลียวนี่ว่าไงนี่มาเห่าเราหลายครั้งหลายๆครั้งเข้าไประวังไม่เลียวหรือมันจะใหญ่ก็ไม่เลียวก็ไม่รู้นะ อืมมันเอาจริงๆก็ก็เรามันมีอะไรสนุกดูสนุกฟังพอได้จังหวะดีๆก็ปั้วทีเดียวพอเข้าใจไหมก็คนหนึ่งมีจังหวะอยู่แล้ว ไม่มีว่าจะหลบนั้นจะหลีกอย่างนี้จะเสียท่าแล้วนี่เราไม่มี มาแบบไหนมันก็ฟังอยู่ทุกอย่าง เวลาจะเอาก็ปั้วเดียวเท่านั้นเหมือนเราไอ้ซัดไอ้ หยองนั่นเราไม่ลืมนะที่แรกเขาก็ตายใจไอ้หยองนะอืมเราเดินเข้าไปข้างในดังที่เขาไปนั่นแหละเขาก็เห่าว้าวว้าวว้าวเห่าที่ไรเราก็เฉยไม่สนใจ เอาเอาเขามาใกล้เขามาใกล้เขามาที่ต่อไปเขานอนใจที่นี่นะหาติดก้นเข้ามานี่นะ เขาเห่าของเขาไปภาษาตามภาษาเขาแหละเออ พอได้จังหวะแล้วก็เราก็เอา เอาเอาไม้เดียวหนึ่งไปนี่ถือไปนั่นเขาไม่รู้นะมันจะเอาเขาหนักเออ พอเห็นแล้วก็เห่าเรื่อยมาติดไม้ใกล้ ใกล้ใกล้แล้วนี่ไม่ไม่ระวังนั่นนี่ใส่เปี้ยทีพอเปี้ยนี่ก็วิ่งเลยวิ่งเลยตั้งแต่นั้นมาโอ้ยเห่าอยู่นู่น <laughs> ไม่ไม่มาเห่าอยู่นั่นมึงเห็นไหมมึงมาเล่นกับกูได้หรือวะอย่างนั้นแล้ว เอาละไปละที เนี่ยมันอะไรกันก็ไม่รู้ ขาก็มีปวดเส้นมันยังแข็งอยู่ เส้นนี้ยังแข็งอยู่ต่อต่อไปมันก็จะค่อยหายมัน หายช่างหัวมันแล้ววะอืมเอาละไปละเอาเก็บนะไปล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 ะเดี๋ยวนี้ลุกได้สบายแล้วนี่ เราลุกได้สบายแล้ว ได้สบายอยู่นี่นี่มาแล้วสยอง ไปแล้ว